ครับคุณผู้ชมครับแน่นอนฮะตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณพี่สกลแสงมาลีครับเจ้าของตัวจริงครับธุรกิจห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์ตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับ ครับคุณพี่ครับเอ่อก่อนอื่นเลยใหญ่ขนาดนี้
ครับผม ครับ
นะฮะเรามีสินค้าอะไรบ้างครับตรงนี้
เอ่อเป็น ของใช้ในการทำบุญครบวงจรครับ
อืม
นะฮะ เป็นห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์แห่งแรกของชาวพุทธ
ครับ
ค่ะ
นะฮะเป็นศูนย์รวม อำนวยความสะดวกเรื่องการทำบุญครบวงจรนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะ
แล้วทำไมถึงต้องเป็นพวกสังฆภัณฑ์และก็ทางพุทธอย่างเงี้ยคะอะไรเป็นจุดประกายให้ต้องทำพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้
ผมผมเป็นคนต่างจังหวัด
ค่ะ
นะอยู่ใกล้ชิดกับพระกับวัด
ครับ
นะกับศาสนา
ค่ะ ค่ะ
ได้เห็น วิถีชีวิตของคนไทย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นพุทธ
ค่ะ
อืม
ซึ่งใกล้ชิดกับศาสนาทำบุญตลอด
ค่ะ
ครับ
แต่แต่ไม่มีใคร อำนวยความสะดวกแบบครบวงจร
อืม
เราเราเกิดการเปรียบเทียบกับห้างของต่างชาติซึ่งซึ่งอำนวยความสะดวกครบวงจรทุกอย่าง
ครับ อืม
ค่ะ
นะเราก็เลยอยากจะทำเป็นห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์แห่งแรกของชาวพุทธขึ้นมาอำนวยความสะดวกเรื่องของทำบุญครบวงจร นะครับ
ครับ
ค่ะการคัดสรรการคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าอ่าใหม่สดกว่าอะไรเงี้ยค่ะเราเลือกเองเลยหรือเปล่าหรือว่า
แล้ว ครับ เลือกเองครับเราวิถีพิถันเรื่องเรื่องคุณภาพเรื่อง อความเหมาะสมนะของพระพุทธองค์ตรัสสอนว่า
ค่ะ
ครับ
ผู้ให้สิ่งที่เลิศและประเสริฐจะได้รับสิ่งที่เลิศและประเสริฐกลับคืนมานะฮะ
อืม
อืม
คนต่างจังหวัดจึงจะถวายพระด้วยของดีๆหุงข้าวก็ต้องตักบาตรก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มะม่วงแตงโมลูกสวยๆถวายพระก่อน
อืม
อื
นะฮะเพราะฉะนั้น
ม
คนต่างจังหวัดก็ละเอียดและก็พิถีพิถันปราณีตในการทำบุญ
ค่ะ
ครับ
นะห้างสังฆภัณฑ์ก็ก็เลยอยากจะสร้างนวัตกรรมใหม่ที่ที่ปราณีตพิถีพิถัน
อืม
ค่ะ
เรื่องการทำบุญ เพื่อให้ได้บุญอย่างแท้จริง
ครับ
ครับ
ฟังจากการพูดการจาแล้วนะคุณนิติเนาะรู้สึกว่ามีความใกล้เคียงมีความดูออกเลยว่าเป็นคนที่คลุกคลีอยู่กับวัดอยู่กับศาสนามาพอสมควรอันนี้เรามี
อืม ค่ะ
background ยังไงครับในการที่เราจะมาเริ่มธุรกิจตรงนี้เราต้องมีความรู้ในเรื่องของสังฆภัณฑ์มีความรู้ในเรื่องของพิธีการพิธีกรรมต่างๆอันนี้เรา
ใช่ อืม
ครับ
ศึกษาจากตรงไหนอย่างไรมาครับ
ทุกอย่างเรียนรู้ได้ทั้งหมด
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ทุกคนตั้งใจมีใจรัก
อืม
ผมมีใจรักด้วยศรัทธา นะฮะ
ค่ะ
บุญเกิดจากศรัทธา
ค่ะ
ครับ
เราอยากจะอำนวยความสะดวกเรื่องการทำบุญเป็นสะพานบุญ
อืม
ค่ะ
พี่น้องชาวพุทธเราเนี่ยขาดความรู้เรื่องนี้
ค่ะ
อืม
นะฮะทั้งทั้งที่มีการประกอบพิธี
ครับ
นะ
อืม
ตลอดทั้งปี จะบวชจะแต่งจะทำบุญบ้านจะทำบุญบริษัทหรือยามที่สูญเสียคนที่รักไปไม่มีใครทำเป็นเลย
ค่ะ อื
อืม
เพราะฉะนั้นเราเราจึงมุ่งศึกษาเรามีทีมงานทั้งฝ่ายฆราวาสและฝ่ายสงฆ์
ครับ
อืม
นะฮะ จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจากกรมศาสนานะครับ พระเถระชั้นผู้ใหญ่เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาคเมตตา
ครับ
ค่ะ
ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเรา
ค่ะ
สามารถเรียนรู้ได้ครับ
อ
และเราก็เรียนืรู้
ม
ว่า ของทำบุญจริงๆมีอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วเราจัดเป็นหมวดเป็นหมู่เลย
ครับ อืม
ค่ะ
พี่น้องชาวพุทธมาสามารถเลือกได้เป็นหมวดเป็นหมู่
ค่ะ
ครับ
นะหมวดโต๊ะหมู่มีโต๊ะหมู่ให้เลือกมากมายหมวดตู้พระไตรปิฎกหมวด ผ้าไตรหมวด ที่สำคัญที่สุดก็คือด้านหลังเราเนี่ยฮะ
ค่ะ
ชุดสังฆทานเป็นหัวใจของการทำบุญ
อืม ค่ะ
อืม
เรา เราประสบปัญหาเราได้รับข่าวข่าวมากมายเรื่องสังฆทานไร้คุณภาพสังฆทานยัดไส้
ครับ
อืม
สังฆทานหมดอายุ
ยัดไส้ด้วยเหรอคะ
ถูกต้องครับมีข่าวออกมาในทางลบมากมาย
อืม ค่ะ
อ่าซึ่งเขาอาจจะจัดมานานแล้วและยังขายไม่ได้ก็ได้
ถูก
อ่า
ครับ
ครับครับ
การทำบุญก็ต้องทำด้วยของที่เลิศ
อ่า
ค่ะ
เราประณีตสังฆทานของเราได้รับรางวัลจากสคบ
ค่ะ
เราจัดใหม่สดทุกวัน
ครับ
นะครับ ในเทศกาลสำคัญที่มาถึงเนี่ยเช่นวันมาฆะวันวิสาขะวันอาสาฬหะ
อ่า ครับ
สังฆทานของเราจัดไม่ทันครับ
อืม
อืม
คือของเราใหม่สดจริง
ค่ะ
ได้รับการยอมรับมากเลยจาก
ครับ
จากพี่น้องชาวพุทธแล้วก็พระสงฆ์บอกต่อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะและอยาก
ครับ
ครับ
รู้มากเลยว่าก่อนที่จะมาเป็นห้างขนาดเนี้ยค่ะเริ่มยังไงมาบ้างอยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ก็ เริ่มต้นก็ไปเรียนรู้จากเพื่อนจากพวกที่เขาเปิดร้านสังฆภัณฑ์อยู่
อืม ครับ
อ๋อค่ะ
ในที่สุดเราก็ตัดสินใจเช่าห้องหนึ่งห้องเพื่อเรียน
ค่ะ
เล็กๆก่อน
รู้จริงเล็กๆครับ
อ่า
เมื่อเราได้เรียนรู้เสร็จเราก็ตัดสินใจเปิดเป็นห้าง
อืม
ที่สมบูรณ์แบบ
อืม
ครับ
เรามุ่ง ที่จะเป็นห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์ เพื่ออำนวยความสะดวกเรื่องการทำบุญเป็นสะพานบุญจริงๆนะฮะ
อืม
ครับ
การซื้อของที่ห้างสังฆภัณฑ์ เรานำรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยไปเป็นที่พักสงฆ์ไปเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
นะเป็นค่ายคุณธรรมค่ายพุทธบุตรให้กับเด็กเยาวชน
อื ม
เราเรา เราทำด้วยความตั้งใจนะฮะ
ครับ
ทำอย่างไรจะอำนวยความสะดวกให้พี่น้องชาวพุทธที่มาแล้วได้ของทำบุญครบวงจร
ค่ะ
ครับ
ได้คำแนะนำคำปรึกษาเกี่ยวกับการทำบุญจากผู้เชี่ยวชาญจริงๆ
อืม
อืม
นะฮะ
ครับ
ค่ะ
เรา เมื่อเราขายของครบวงจรแล้วเนี่ย สิ่งที่เราทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นเจ้าพิธีในการรับจัดงานทำบุญ
ค่ะ
ครับ
ทุกชนิดเลยฮะ
อืม
อืม
เป็นเจ้าพิธี
ครับแน่นอนครับในเรื่องของสังฆภัณฑ์
ครับ ครับ
แน่นอนควรจะมองไปถึงเรื่องของสังฆทาน
ค่ะ
ครับ
นะฮะสังฆทานออยากให้ให้ความรู้คุณผู้ชมนิดนึง
ครับ
สังฆทานจริงๆแล้วคืออะไรและในถังสังฆทานที่เราถวายกันเนี่ยควรมีสิ่งที่จำเป็นนะ
ครับ
อืม
มันต้องมีอะไรบ้างแล้วควรดูอย่างไรสำหรับคนที่กำลังจะเลือกสังฆทานที่ครบ
ครับ
ค่ะใช่ใช่
ถ้วนสัก ชุดหนึ่งเพื่อจะไปถวายในวันพระใหญ่
อืม
การถวายสังฆทานนะครับสังฆทานเนี่ยแปลได้ตรงตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะฮะ ทานที่ให้กับพระสงฆ์
ค่ะ
อืม
นะสังฆะก็คือพระสงฆ์
ค่ะ
นะทานที่ให้กับพระสงฆ์ เพื่อให้พระสงฆ์เนี่ย ได้ใช้เครื่องอุปโภคบริโภคนี้เพื่อปฏิบัติหน้าที่เผยแผ่พระศาสนาเป็นการ
ค่ะ
สืบทอดพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบต่อไป
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น เครื่องอุปโภคบริโภคก็คือปัจจัยสี่ คือเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคแล้วก็
อืม
อืม
อาหาร เพราะฉะนั้นนั่นแหละ
ค่ะ
มันคือสังฆทานที่ที่ให้พระสงฆ์มี มีอาหารมีเครื่องใช้
อืม
อืม
ครับ
ดำรงชีวิตเพื่อเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ครับก็เราก็จะเห็นมี
แต่ว่าของเนี่ยควรจะมีประโยชน์
ครับ อืม
แล้วก็ไม่เป็นโทษ แล้วก็ไม่ใช่ของที่ผิดศีล
ค่ะ
นะไม่ควรถวายพวก
อืม
สุรา บุหรี่หรืออะไรพวกนั้นแต่แต่
อืม
อ่า
ถามว่าพระต้องใช้อะไรบ้าง
ครับ
พระก็คือประชาชน
ค่ะ
ครับ
การการใช้ทุกวัน แน่นอนเรื่องการโกนผมก็เกี่ยวกับใบมีดโกน
อ่า ใบ
อื
ใช่ไหม
มีดโกนครับ
ม
เรื่องยารักษาโรค
ยารักษาโรค
ค่ะ
เรื่องเรื่องอาหารก็ก็ก็ดูอาหารที่เหมาะสมไม่ควรจะไปเพิ่มเบาหวานให้กับพระสงฆ์
อื
นะฮะใช่
<laughs> ครับ
ม
ไหมครับ
ครับครับ
อ่าแล้วก็ เรื่องเสื้อผ้าก็คือหมวดผ้าไตรเนี่ยผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
อืม
สบงเนี่ยถวายได้ทั้งหมด
อืม
ค่ะ
นะครับ พวก อ ของใช้ในในชีวิตประจำวันเช่นน้ำยาล้างจานก็จำเป็นนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แม้แต่น้ำยาล้างห้องน้ำก็จำเป็น
อ
ท่านต้อง
ื
อืม
ใช้ถึงเวลาท่านจะเอาที่ไหนมาใช้
ม
ก็คืออุปเอ่อ ข้าวของต่างๆที่มีความจำเป็นในการ
ถูกต้องครับปัจจัยสี่
ค่ะ
ดำรงชีพ
ครับ ถูกต้อง
อืม
อ่าปัจจัยสิ่งนั่นเอง
แต่เนื่องจากที่นี่มีที่พักสงฆ์นะฮะ
ค่ะ
ครับ
เราถวายที่พักสงฆ์ฟรีถวายภัตตาหารเช้าเพลฟรี
อืม
อืม
ตลอดห้าปีที่ผ่านมามีพระมาพักที่นี่ประมาณ สองพัน กว่ารูป
อืม
ที่ห้างเนี่ยเหรอ
ที่ห้างนี้ครับ
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นบุญกุศลนี้ก็พี่น้องประชาชนที่เป็นลูกค้าก็ได้รับโดยทั่วกัน
ครับ
พระที่มามีตั้งแต่ระดับเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาค
ค่ะ
ครับ
ท่านเมตตาให้คำแนะนำว่า
อืม
พระสงฆ์ต้องใช้อะไรบ้าง
สิ่งใดจำเป็น
ค่ะ
ที่ควรนำมาจัดสังฆทาน
ครับ
ค่ะที่มีคือ
เพราะฉะนั้น คำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือพระสงฆ์นั่นแหละครับ
ค่ะ
อืมครับ
ครับ
ที่สงสัยคืออ่าตัวภาชนะที่ใส่ค่ะมีทั้งเป็นหม้อเป็นกะละมังเป็นตัวกระแป๋งนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
มันมีความแตกต่างกันไหมแล้วถูกหรือเปล่าใส่เป็นหม้ออย่างเงี้ยค่ะ
ภาชนะ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ เราถวายพระสงฆ์
ค่ะ
ครับ
พระสงฆ์จัดงาน ประจำปี
ค่ะ
มีประชาชนมาเป็นร้อยเป็นพันคน
อืม
อืม
ก็ประกอบอาหารเลี้ยงประชาชนก็ต้องใช้หม้อใช้กะละมังใช้ถาด
อืม
เราเราไม่เน้นถังเหลืองเพราะถัง
ค่ะ
ครับ
เหลืองมันไม่ค่อยได้ประโยชน์มากมากนัก
อืม อืม
แต่ว่า
<laughs>
หม้อต้องใช้นะฮะของเรามีชุดบาตรเนี่ยพระต้อง
ครับ อ่า
อ๋อ
ครับ
บิณฑบาตเราพยายามเลือกภาชนะที่เป็นประโยชน์ต่อต่อโรงครัวของวัดนะครับ
อืม
อ๋อ
ครับ
อะไรก็ตามแหละที่ถวายไปแล้วใช้ได้นี่ได้บุญหมด
อ่า
ได้บุญหมดครับ
อ่าใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
ทีนี้เราก็รู้จักสังฆทานกันแล้ว
ครับ
ค่ะ
รู้จักสังฆภัณฑ์รวมๆรวมถึงที่มาของคุณพี่ไปแล้ว
ครับ
ทีนี้มองในเรื่องของธุรกิจบ้าง
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะการที่พี่คัดสรรแล้วก็ทำธุรกิจที่เรียกว่าต้องพูดตรงๆก็แตกต่างนะ
ใช่ค่ะอืม
อ่าแตกต่างจากห้างธรรมดาตรงนี้เอ่อพี่ลงทุนมากน้อยขนาดไหนแล้วพี่ใช้ความกล้าขนาดไหนถึงจะก้าวข้ามขีดจำกัดข้อเดิมๆของเรื่องร้านขายสังฆภัณฑ์มาจนถึงจุดนี้ได้ครับ
อืม
ก็ การตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของศรัทธาจริง
ครับ
อืม
ๆเมื่อเมื่อมีศรัทธาเป็นที่ตั้งแล้วมันก็ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ
อืม
อ
นะใจที่มุ่ง
ื ม ใจล้วน
จะเอาอันนี้ไม่ใช่ผมเป็นคนพูดนะฮะ
ๆค่ะ
ครับ
เป็นพระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างนั้น
อืม
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น เมื่อมองเห็นว่าธุรกิจทุกธุรกิจ เราทำเพื่อมาให้ได้มาซึ่งเงิน
ครับ
ค่ะ
ธุรกิจนี้ก็ ก็เหมือนกันครับ ได้เงินด้วยได้บุญด้วย ที่ไม่เหมือนกับธุรกิจอื่นก็คือได้บุญ
อืม ครับ
เราเตรียมของดีๆของที่ละเอียดพิถีพิถันเพื่อให้พี่น้องเอาไปทำบุญเราได้บุญด้วย
ครับ
ลูกค้าที่มาจะซื้อของไปทำบุญจะซื้อเครื่องบวชจัดไม่เป็นเราอำนวยความสะดวกให้อย่างดี
อืม อืม
คุณป้าขอบอกขอบใจเราก็อนุโมทนาบุญกับท่านเราก็ได้ได้บุญด้วย
อืม ค่ะ
ครับ
อนุโมทนาไป
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น ธุรกิจนี้ได้ทั้ง ได้ทั้งโภคทรัพย์แล้วก็โลกุตตรทรัพย์ด้วย
อืม
โลกุตระทรัพย์คืออะไรอะคะ
<laughs> คือ คือบุญกุศลที่เป็น
อ่า
อ๋อ
สวรรค์นิพพานที่เราต้องการนั่นแหละครับ
คือมีมีผลกำไรที่ใช้ชาตินี้แล้วยังมี
อืม ใช่
ค่ะ
ผลบุญไว้รอเราชาติหน้าด้วยอ่า
โอ้โห
เอาละครับเป็นธุรกิจที่เรียกได้ว่าเข้ากันได้ดีเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของทางโลกแล้วก็ทางธรรมด้วย
ค่ะ
ครับอันนี้ถามนิดนึงครับการที่เราตั้งร้านมาตรงนี้
ครับ
คู่แข่งเราเยอะไหมฮะแล้วก็สินค้าประเภทสังฆภัณฑ์อันนี้นะฮะสินค้าเราทำเพื่อพระจริงๆแต่กลุ่มลูกค้าเรา
ครับ อ่า ครับ
ก็ไม่ใช่พระเป็นกลุ่มพุทธศาสนิกชนลงมา
อืม
ใช่ครับ
อันนี้เรามีการโปรโมทธุรกิจของเราอย่างไรเรามีการแนะนำตัวเอง
อืม
present ตัวเองจากลูกค้าอย่างไรบ้างครับ
ก็อาศัยการบอกต่อเป็นหลัก
ครับ
ค่ะ
นะครับลูกค้าที่มาก็พึงพอใจ
อืม
นะฮะเอ่อเราเราเราได้คุยได้สอบถามทุกท่านก็บอกว่า ไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนในชีวิตนะฮะตั้งแต่อายุน้อยไปจนถึงอายุแปดเก้าสิบที่มา
อืม
ครับ
ท่านก็บอกว่าท่านยังไม่เคยเห็นอย่างนี้
ค่ะ
เห็นแล้วท่านบอกว่าท่านชื่นใจ ท่านปิติ
อืม
นี่เป็นความภูมิใจของผมนี่เป็นความภูมิใจของชาวพุทธทุกคนร่วมกัน
ค่ะ
เรามีพี่น้องชาวพุทธในประเทศไทยเนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
แล้วก็ทำบุญมา มีพระพุทธศาสนามา สองพันห้าร้อย กว่าปี
ค่ะ
แต่ทำไม ไม่มีใครคิดสร้างศูนย์อำนวยความสะดวกเรื่องบุญ
ค่ะ
อืม
นะก็ก็เป็นร้านที่กระจายกันอยู่ทั่วไป
อืม ค่ะก็
ครับ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
การตอบรับดีนะฮะการสื่อสารส่วนใหญ่ก็จะบอกต่อกันไป
ค่ะ อืม
ครับ
ครับ
ค่ะอย่างก่อนวันพระเนี่ยแน่นอนคนจะเข้ามาซื้อของของเราเนี่ยเยอะเลยแต่หลังจากผ่านวันพระไปมันก็จะมันจะต้องมีวันหนึ่งแหละที่แบบคนไม่ค่อยได้เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะเรามีการจัดการกับตรงนี้ยังไงแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เราโปรโมทร้านหรือโฆษณาในวันที่ธรรมดาธรรมดายังไงอะคะ
คือจริงๆมันอาจจะธรรมดาสำหรับเราแต่ไม่ไม่ธรรมดาสำหรับคนอื่น
อืม
ยังไงครับ
เขา
แบบคือที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่ของที่จะต้องมาซื้อทุกวันใช่ไหมล่ะ
มีการ มีการทำบุญบ้าน
อืม
ครับ
ทุกวัน
ค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่า พี่น้องของ
ครับ
คนไหนทำบุญบ้าน
ค่ะ
อ๋อ
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่
อืม
มีการทำบุญวันเกิดทุกวัน
ค่ะ
อืม
มีการแต่งมีการบวชทุกวัน
อืม
คือมันไม่ตรงกันนะครับ
อืม อืม
อ๋อ
มันไม่ใช่วันของเราแต่เป็นวันของคนอื่น
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
เฉพาะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ก็วันละ ผมว่า น่าจะเกือบพันหลังนะครับ
ค่ะ
อืม
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับวันหนึ่งเป็นพันแห่งนะ
ครับครับ
แล้วคนที่ทำบุญประจำปีคนที่ทำบุญวันเกิดให้คุณพ่อคุณแม่
อืม
คนที่บวชที่แต่ง
อืม
และท่านทราบไหมว่ากรุงเทพปริมณฑล
อืม
มี มีคนตายวันละสองร้อยศพอ่ะมีการจัดงานศพวันละสองร้อยศพอ่ะ
อือหือ
ครับครับ
ซึ่งซึ่งเรานั่งคุยกันล่าเริงแต่ว่า อีกอีกสองร้อยครอบครัวเนี่ยกำลังสูญเสีย
อืม
ค่ะ
เขา ไม่มี ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเลยฮะนอกจาก
ครับ
ต้องจัดงานศพ
อืม อืม
ครับอย่างนี้คุณทิติอย่างที่คนเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยไม่ว่าจะเกิดแก่เจ็บ
ครับ
อืม
ตายเนี่ยทุกอย่างวนเวียนอยู่กับศาสนาหมดอยู่แล้ว
อยู่ แล้วไม่พ้นสังฆภัณฑ์เลยฮะ
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นห้างสังฆภัณฑ์นี่เห็นความสำคัญตรงนี้
อืม ค่ะ
ครับ
จริงอยู่มองแล้วเป็นธุรกิจเฉพาะซึ่ง
ใช่ใช่
ซึ่งซึ่งเฉพาะมากๆแต่ว่าบังเอิญ
ครับ
พรุ่งนี้เป็นวันเกิด
อืม
คุณปู่เรา
อ่า
อ่าเราเตรียมการจัด
บางทีฝันไม่ดีพรุ่งนี้ก็เอาแล้ว
อืม
ถูกต้อง
สังฆทาน
<laughs>
ถูกต้องครับ
แล้วแบบนี้มีออเดอร์แปลกๆไหมคะที่เขามาสั่งยังมีไหมแบบ อะไรที่มันแปลกๆอะไรบ้างคะ
มีครับ มาปรึกษาว่าจะทำบุญสะเดาะเคราะห์
<laughs> อืม
อ้าวสะเดาะเคราะห์
นะ เคราะห์ไม่เหมือนกันสักคนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ค้าขายไม่ดีนะประสบอุบัติเหตุ บางคน ฝันไม่ดีอะเด็กมารบกวนอยู่ตลอดนะ
อ่า
ทำประเภททำแท้งอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล
อืม
อืม
นะเรื่องเรื่องบุญเรื่องกุศล
ครับ
ไม่ไม่ถึงตัวไม่รู้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นบุญเป็นเพื่อนที่แท้สะสมบุญไว้แล้วบุญตามไปใช้ไปช่วยเหลือเราได้ทุกภพทุกชาติ
อืม อืม
ครับมาถึงตอนนี้ฮะห้างสังฆภัณฑ์ห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์
ครับ
ค่ะ
ใหญ่โตมาถึงขนาดนี้แล้วสำหรับตัวคุณพี่เองเนี่ยคิดว่าจุดเนี้ยเอ่อเราพอใจหรือยังหรือในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีการก้าวกระโดดหรือขยายตัวเองพัฒนาต่อไปยังไงบ้างครับ
ครับ เราได้รับการเรียกร้องจากพี่น้องชาวพุทธ
ค่ะ
มากมายนะครับมีลูกค้ามาจาก หลายสิบจังหวัดทั่วประเทศมาที่นี่
อืม
ค่ะ
ผมว่าเฉพาะกรุงเทพมาทุกเขต
ครับ
แล้วก็เรียกร้องให้เราเปิดสาขาไปบริการ
อืม
ใกล้ๆมากขึ้น
ค่ะ
ท่านมาจากมีนบุรีมาจากดอนเมืองไกลเกินไป ตอนนี้เราเรา ได้เปิดสาขาที่สองแล้วนะครับที่โฮมโปร
ครับ
อืม
ราชพฤกษ์
ค่ะ
อืม
นะแล้วก็มีนโยบายที่จะเปิดสาขา ทั่วกรุงเทพนะครับรวมทั้งปริมณฑลและและจังหวัดสำคัญด้วย
ครับ
เพื่อเพื่ออำนวยความสะดวก
ค่ะ
ชาวพุทธไม่ใช่มีเฉพาะกรุงเทพนะฮะ
ครับ
ทุกจังหวัดทั่วประเทศก็มีพุทธ
อืม
ซึ่งท่านก็มีเกิดแก่เจ็บตายอย่างที่ท่านพูด
ค่ะ
ครับ
ครับเรา
กลับมาถึงตอนนี้นะฮะเราเองก็เป็นเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วล่ะตอนนี้สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านเองไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภครวมถึงผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจประเภทนี้อยู่
ครับ ครับ
ในฐานะที่เราเป็นเหมือน รุ่นพี่อ่าเราเหมือนคนที่ทำงานธุรกิจนี้ชั้นนำเราอยากจะส่งต่อบอกต่อข้อความอะไรถึงเขาหรือมีคำแนะนำทางธุรกิจให้คนที่ทำธุรกิจลักษณะใกล้เคียงแบบนี้แต่อาจจะเล็กหน่อยอยู่ทางคุณผู้ชมทางบ้านนี้อยากฝากอะไรครับ
อืม ค่ะ
ครับก็ ก็ให้กำลังใจทุกท่านนะฮะเราเป็น เป็นผู้ประกอบการที่ที่จะต้องรักใคร่กลมเกลียวกันแล้วก็ภูมิใจในในในอาชีพ
ครับ ครับ
อืม
ที่ที่เป็นอาชีพที่บริสุทธิ์มากๆนะเป็น
อืม
ค่ะ
อาชีพที่นำมาซึ่ง โภคทรัพย์และอริยทรัพย์
ครับ
เราได้ทั้งเงินและได้บุญกุศลเพราะฉะนั้นเป็นอาชีพที่ควร
ค่ะ ค่ะ
อนุรักษ์ไว้นะอนุรักษ์อาชีพนี้ได้บุญด้วยได้เงินด้วยแล้วก็ได้ ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบต่อไปนะครับ
ครับ
ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย
อืม
ไม่ทราบพิธีการทางศาสนาแล้ว
ครับ
อืม
หลายท่านเข้ามาซื้อเครื่องบวช ก็ไม่รู้ว่าเครื่องบวชมีอะไรบ้างจะต้องใช้อะไรบ้าง
อืม
ค่ะ
จะทำบุญบ้านก็ไม่รู้ว่าขั้นตอนการทำบุญบ้านต้องทำอะไรยังไงบ้าง
อืม
เพราะฉะนั้น พี่น้องทุกท่านที่ประกอบอาชีพ ร้านสังฆภัณฑ์ด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
กำลังจะเป็นผู้นำเป็นต้นแบบในการรักษาวัฒนธรรมประเพณีทางพระพุทธศาสนาให้ให้มั่นคงไว้
ครับ
ก็ให้ทุกคน ภูมิใจในอาชีพของตัวเองแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ เพิ่มหาความรู้เพิ่มเติมอีกนิดนึงเพื่อที่จะได้ ให้ความรู้กับกับพี่น้องชาวพุทธที่เข้ามาใช้บริการ
อืม
ครับ
ครับเป็น
ครับเอาละครับมาถึงตอนนี้ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมก็พอจะรู้ที่มาที่ไปของห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์อันนี้กันแล้วนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ผมเชื่อเลยคุณผู้ชมหลายคนอาจจะอยากรู้แล้วว่าในถังสังฆทานหรือชุดสังฆทานของที่นี่มีการจัดรูปแบบออกมาเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็เราใช้วัตถุดิบที่คัดสรรดีมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้าฮะอาจจะต้องรบกวนคุณพี่นี่แหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
พาเราไปจัดสังฆภัณฑ์กันว่าจะเป็นอย่างไรครู่เดียวครับ
ค่ะ